สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Mr. Hunter จอมพรานพาทัวร์ใน EP ที่ 26 นะครับ หลังจากที่เราได้ทำภารกิจพิเศษเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำภารกิจสุดท้าย นั่นก็คือการ ดื่มน้ำท่อมเข้าไปในโลกเมตาเวิร์สของป่า Amazon นะครับ ในซีซั่นแรกที่เราเคยทำก็คือเราจะต้องหาวัตถุดิบก่อนเนาะที่จะทำพิธีกรรมเหล่านี้ แต่บังเอิญว่าซีซั่นนี้นะครับ เราอยู่ในหมู่บ้านที่มีชนเผ่า อยู่แล้ว ซึ่งเขามีวัตถุดิบให้เรา หลังจากที่เราทำ ความเชื่อใจของเขานะครับ มากกว่า 850 ขึ้นไปนะ เราก็จะสามารถที่จะทำภารกิจนี้ได้นะครับ โอเคครับ เราจะไม่รอช้า เราจะรีบก่อกองไฟแล้วก็เข้าไปสู่โลกเมตาเวิร์สกันนะครับ ครับ รอสักครู่นะ นี่ครับ ผมกำลังจะจุดไฟนะครับ เพื่อที่จะทำภารกิจพิเศษกัน นี้ก็ เป็นเวลา ประมาณ 19 นาฬิกานะครับ ตามเวลาท้องถิ่นนะ กด E กินน้ำลงไปเลยนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย หลังจากที่เรานะครับดื่มน้ำสัตยาบันของเผ่า มูอากีไปได้นะครับ เราก็จะมาสู่โลกของโลกในความฝันนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำภารกิจพิเศษนะครับ นั่นก็คือ การช่วยเหลือคนป่าที่บาดเจ็บนะครับ คราวนี้วิธีการช่วยนั่นก็คือเราต้องเอาลูกบอลกลมๆนะ ที่เป็นลูกบอลน้ำเนี่ยนะมาใส่ตามขุยดินทั้ง3ขุยเนี่ยนะฮะ เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะครับ ทริคในการเล่นก็คือว่าคุณจะต้องบริหารจัดการให้ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสัตว์ร้ายมาทำร้ายคนป่าคนนี้นะฮะ และถ้าเกิดสัตว์ตัวนั้นมันเข้าใกล้คนป่าเมื่อไหร่ มันก็ ทำให้เราทำภารกิจล้มเหลวนะครับ โอเค เริ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ เริ่มจากที่เราจะต้องเอาลูกบอลกลมๆเนี่ยนะใส่เข้าไปในขุยดินนะครับ คุณก็จะได้ยินเสียงเสือละนะเนี่ยนะ เสือก็จะเริ่มวิ่งมาละเห็นไหม เนี่ยครับ คุณก็จัดการนะครับเนี่ย แล้วก็ มาใส่นะครับ แนะนำไม่ใส่ด้วย กระจายนะกระจายใส่นะเพราะว่า บางทีเนี่ยมันชอบค้างนะ ก็คือ ถ้าเราใส่หนักไปที่ต้นใดต้นหนึ่งก่อนเนี่ย ผิดท่าผิดทางเนี่ยมันก็จะชอบค้างนะครับ เราต้องมานั่งทำภารกิจใหม่นะครับ ซึ่ง ผมว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบเกมนะ ระหว่างนี้ผมอาจจะต้องบิด มุมกล้องของเกมบ่อยหน่อยนะครับอาจจะต้องขออภัยทุกท่านนะเพราะว่ามันจำเป็นที่ต้องใช้ความเร็ว ในการที่จะช่วงชิงจังหวะนะครับที่จะทำภารกิจนะครับ เดี๋ยวก็จะ ถ้าเป็นไปได้จะตัดต่อคลิปให้แล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่เวียนหัวนะฮะ เพราะทราบมาว่าก็ คนที่มาดูคลิปผมนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนะฮะ <laughs> มีลูกแล้วส่วนใหญ่ <laughs> นะเป็นวัย30กว่าทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นนี้หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ ต้นกลาง โอเคนะครับ โอ้หืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับเนี่ย ต่อไปนะครับด่าน2 <laughs> โอ้ นะครับนี่ ด่าน2คนก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เริ่มเลยครับลักษณะเดียวกันนะครับเนี่ยเอาลูกบอลจากน้ำนี่มานะ แล้วก็มาใส่ที่กองนี้นะครับแต่นี่ก็จะไกลหน่อยนะครับ ก็จะมีเห็ดเนาะ มัน สิ่งสำคัญคือมันไม่ให้เซฟด้วยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดเราเล่นแล้วไม่ผ่านด่าน3เนี่ยมันก็เริ่มใหม่นะ มันยากตรงนี้แหละครับ รีบๆเลยนะครับอยู่ตรงกลางไว้นะครับ นะเน้นอยู่ตรงกลางไว้นะครับ นี่ โอ้โหมาแล้ว ดอก2ดอกแล้วครับ ปึ๊บ ทริคก็คือเราเน้นอยู่ตรงกลางไว้นะครับเพื่อที่จะมองเห็นเสือได้ไกลนะนี่ เนี่ยทริคเราก็คือจัดการเสือก่อนตรงกลางนะครับแล้วก็รอลูกบอลนะครับจาก เห็ดตรงนี้ รีบโตเถอะครับเห็ด รอมานานแล้ว นี่ มาละ เห็นแดงใหญ่ละ เอ้านี่เห็นที่โตแล้วว้าว มา โชคดีนะครับพี่เขาฟื้นแล้ว นะครับ นะครับมาถึงด่านที่3นะครับ ด่านนี้ ก็จะยากนิดนึงนะเพราะว่ามีหลายช่องทางเหลือเกินที่เสือมันจะวิ่งมานะครับ แต่มันดีตรงที่ว่ามันหล่นลงมาให้เราถืออย่างนี้เลยนะเรารออยู่ตรงนี้เลยนะมันจะตกมาที่ข้างหน้าเราเลยแล้วก็มา วางไว้ที่ขุยดินเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวรอนี่นะ เริ่มก่อนเลยนะครับ มาเลย เมื่อเราเริ่มเปิดเกมโดยการเก็บ น้ำใส่ดินเมื่อไหร่เสือก็จะมาทันทีนะครับ นี่แต่ดีตรงที่ว่าลูกน้ำเนี่ยมันหล่นลงมาที่มือของเราเลยนะ มันไม่เหมือนกับ ด่านก่อนๆหน้านี้ นี่ มาสิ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  ไวด้วยนะเสือตัวเนี้ยไม่ธรรมดาด้วยนะบอกไว้ก่อน วิ่งไวเหลือเกิน เสือพูม่าฮะ โอ้นี่ไหมหล่นมาใส่มือเฉยเลยอ่ะ <laughs> มาเลยพี่ มาเลยครับ ยืนอยู่ข้างพี่คนนี้ครับ นี่ เดี๋ยวปล่อยมันหล่นมานะ ไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลแล้วครับ นี่อ่ะเอาต้นนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ ว้าว เอ้า ต้นเดียวจบเลย อ๋อมันน่าจะ อย่างนี้ครับคือเราต้องเดานะว่าต้นไหนที่ ช่วยคนป่าแล้ว มันจะฟื้นเลยนะ ต้องเหมือนมันเหมือนเสี่ยงดวงครับมันมี3จุดใช่ไหมล่ะ เราต้องเสี่ยงดวงบางครั้งอ่ะเราไปได้จุดที่มันค้างมันก็จะต้องเริ่มใหม่โอ้โห ไม่ง่ายครับ <laughs> อาศัยดวงด้วยนะครับ อ่ะแล้วเรามาเกิดกันตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยชีวิต เรามาเกิดที่39 31ครับ39 31ก็น่าอยู่โซนนี้แล้วมั้งครับเนี่ยซอกนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเดิน ไปทาง นี่ดีกว่านะเดินไปทางถ้ำที่เราเคยมานะครับป่ะ ทำไมผมถึงต้องเดินไปทางนั้นนะครับเพราะอะไร ความหมายคือว่าผมได้วางเสาไฟเอาไว้นะครับ มันทำให้เราไม่ต้องหลงป่านะครับ ผมไม่ชอบการหลงป่า <laughs> โอเคป่ะ ไปทางนี้กัน ไปทางนี้นี่นะ ใช่ไหม ใช่ มันต้องมาทางนี้สิ นะครับ เรา เอาไงกันต่อดี จริงๆแล้วเราไม่ต้องกลับไปที่หมู่บ้านก็ได้นะ เพราะว่า อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ มาได้ไง เอ้า จิ้ม เอ้า ไปละ โอ้ <laughs> อยู่ๆก็เจอแขกไม่ได้รับเชิญนะครับ อันที่จริงเราไม่ต้องกลับไปที่หมู่บ้านก็ได้นะครับ เพราะว่าเราได้ สัญลักษณ์การผ่านภารกิจแล้วนะครับ ก็คือตุ๊กตาทองเนี่ยนะ คราวนี้ แผนของเรานะ เราจะเดินทาง จากตรงนี้ใช่ไหม เราจะเดินทางไปที่ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งแผนที่ซีซั่น1ของเรา แต่เราจะเดิน ไปทาง เนินเสือดาวนะครับ เนื่องจากว่า ผมคิดว่าถ้าเกิดตรงเนี้ย มันถ้าเราไปจากด้านเนี้ย ป่าตะวันตกน่าจะมีประโยชน์กว่านะครับ โอเคนะ ตามแผน เดี๋ยวเราเดินจากตรงนี้เพื่อไปที่ป่าตะวันตกนะครับ เราจะไม่เข้าด้านนี้นะครับ ไปกันครับ นั่น เห็นไหม เห็นเสาไฟหรือเปล่าครับ นี่คือกรมทางหลวงได้ทำเอาไว้นะฮะ <laughs> นี่มีเสาไฟด้วย ปัญหามันอยู่ที่ว่าตรงไหนเป็นตรง ตรงไหนเป็นตรงปลาย ตรงไหนเป็นตรงทางต้นนี่แหละครับ เนี่ยคือปัญหาแหละ ผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นทางเหนือนะ ไล่ไปทางนู้นก็น่าจะกลับบ้านได้ อ่ะ ไปก่อนครับ มีน้ำให้กินด้วยไหม น้ำสะอาดด้วยนะครับ อย่าพลาดนะครับที่ เวลาเจอน้ำสะอาดนะครับ นี่ป่ะ เอาเป็นว่าเวลา 22 นาฬิกาแบบนี้เราไม่ควรจะเดินทางในตอนกลางคืนนะครับ ผมก็จะ นอนพักก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเรามีจุด พักแรมของเราอยู่ตรงนี้เป็นไงครับ เราวางแผนไว้ดีไหม มีกองไฟให้ด้วย เป็นไง โอเคครับ สำหรับ EP นี้เนาะ พอสังเขป เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้าดีกว่านะครับ ว่า หลังจากที่เรามาพัก ยังจุดนี้แล้วเนี่ย เราจะเอายังไงกันต่อนะครับ เนี่ย เรามาพักตรงนี้เนาะ ตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอายังไงกันต่อไปแล้วค่อยว่ากันนะครับ โอเคครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้มี แรงที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อให้ผ่าน ภารกิจอันยากลำบากนี้ ขอบคุณทุก ท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุน สวัสดีครับ